ตัด เลี่ยนด้วยของใหม่หน่อย <laughs> การ์ดเซนเซย่าบิ๊กการ์ดนะครับ นี่กล่องมันเป็นอย่างนี้นะ มีรูปเซย่าอยู่ โอเดนย่านะครับ มีกล่องบุบหนึ่งอัน อันนี้ซื้อมาจากหลังออฟฟิศของเพิ่งมาลงนะฮะผมมีลังเนี่ยไม่ได้แกะนะ เบรกโปเกมอนแปบ แกะไงวะเนี่ย โอ้โห อ๋อ ฉีกข้างบนเลยเว้ย ทำเป็นแบบใหม่ละ แบบกระชากใจ เอ้า เวน ฉีกแล้วขาด โอ้โห แงะอย่างนี้เลยดีกว่ามั้ง เออ น่าจะง่ายเอาขาดเลยฮะ ไม่ต้องพิธีรีตองละ <coughs> ยำเลยดีกว่า อ่ะ เปิดแล้ว มาดูนะ นี่เป็นแผง เอ้ย นี่มันของเก่านี่หว่า เอ้ย อ๋อ มีรูปใหม่ อ๋อ รูปคล้ายๆเดิม อ๋อ นี่มีซอง ขนมนะครับ แค่นี้ ขนมอร่อยนะ เดี๋ยวว่าจะซัดเลย สีหอมนิดเดียวอ่ะ ในนี้คือซองครับ เป็นบิ๊กการ์ด2ใบ แล้วก็จะได้การ์ดจิ๋วอีก2ใบ มา เราแกะให้หมดเลยดีกว่า เพราะว่า จะได้เปิดทีเดียวเลย ลุ้นรวด ขาดกระจุยแบบ ไม่ต้องมีความสวยงามใดๆ <coughs> เออ นี่สวย ซองสวย ซองเป็นฮิวด้า นี่ฮิวด้า ให้ดู ระหว่างรอครับ กับ อันนี้เป็นมาริเนอร์ กับโพไซดอน แกะอย่างเงี้ยขาดเลย <laughs> กล่องไม่ต้องเหลือเอาไว้ฮะ โอ้ มีซองใหญ่หลายแบบนะ <coughs> นี่เป็น แบบเป็นโกคลอสแบบบรอนเซนแบบ มีประกายโกคลอส กล่องแกะยากเลยเนี่ย ฉีกผิดคิดจนตัวตาย อ่ะฮิวด้าซ้ำอ่ะไม่เป็นไร ของข้างในต่างหากที่เราสนใจ เอาวิกการ์ดก่อนแล้วกันเนาะ กรีดไปเนี่ยหรือจะฉีก เอาได้เลย ฉีกได้นะ มีการ์ดอันใหญ่ โอ้โห ใหญ่มาก เป็น คล้ายๆของเดิมอ่ะ อันนี้เป็นการ์ดเอ็นทั้งคู่ ไม่มีอะไรนะครับฮิลดาอควาเรียสคามิวใหญ่ยักษ์ กับฮิลดากับบอนเซนเกี่ยวอะไรกันเนี่ย งง ถ้าจะเป็นฮิลดากับมาริเนอร์สิ เอ้ยไม่ใช่เป็นไอแอสการ์ด อ้าวได้วิบวับหนึ่งใบเฮ้ยอิคิอะไรวะเนี่ย อิคิเดี๋ยวมันมีระดับอยู่นะครับต้องเอาได้ฮิลดาอีกซ้ำ อันนี้เป็นใบ วิบวับ ถือว่าโชคดีแล้วหรือว่ามันมีหลายใบก็ไม่รู้ ในหนึ่งแพ็คผมก็ยังไม่ได้ลองแกะ แพ็คหนึ่งมันมี <coughs> วิบวับกี่ใบแต่เขาบอกว่ามันมีเกิดมากกว่าหนึ่ง แต่ว่าจะเป็นแบบไหนเท่านั้นเอง <coughs> อันนี้ธรรมดา เซย่าธรรมดาธรรมดาหมด <coughs> การ์ดเอ็น <coughs> ได้อิคิยักษ์ อันนี้ก็เอา ไอโอลอสเอาธรรมดาหมด เป็นทอรัสอันเดบารันกับรีโอไอโอเรียเวอร์โกชากะ มีการ์ดคู่ด้วย มาดูการ์ดจิ๋วกันดีกว่า การ์ดจิ๋วต้องกรีดเลยมันจะฉีกได้ปะโอ้ใช้ฟิล์มฉีกดีกว่า คัตเตอร์ดีกว่าเนาะ เพื่อความชัวร์ การ์ดเล็กนะฮะ ต้องไล่ให้ลงไปอยู่ข้างล่างก่อนเดี๋ยวกรีดไปโดนนี่ยุ่งเลย ไม่ต้องพิมพ์ซองนะเพราะว่า เขาอาจจะไม่เน้นการ์ดจิ๋วหรือไงไม่รู้นะ โอ้เพีย คลิปนี้น่าจะนานเอ้าไอ้นี่ลายแบบเดิมเลยนี่ข้างหลัง เอ้าเป็นชิริวอันใหม่ เบอร์25โพไซดอน77อ้าวนี่กรีดไม่เข้า เฉย ซองมันหนาว่ะ เกิน5 นาทีแล้วเดี๋ยวลง TikTok ต้องเร่งหน่อย เอ้านี่อาเทน่าเหมือนเดิมเลยอะเบอร์21เอามีไซเลนโซเลนมาแทน โหแล้วถ้าไอ้การ์ดเล็กก็ยังมี แบบ R H S R อะไรอีกก็ยุ่งกันใหญ่อะเนี่ยแต่มันได้ เอาฟินิกเอ้ยได้อันนี้เว้ยวิบวับ เมอร์เมดเตติสอันนี้เป็นลายกาแล็กซี่เดี๋ยวต้องไปเปิดดูแต่เป็นกรอบทองนะ กรอบทอง เดี๋ยวผมต้อง ไปไล่ดูก่อนเพราะเขาแบ่งเกรดการ์ดไอระดับความหายากกันยังไงนะครับไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน เพราะว่ามันน่าจะเยอะ มันมีทั้งการ์ดเล็กอะโอ๊ยกรีดไม่เข้า ของเขา โอเค รอไป6 นาทีแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวเร่งเอา เอา เอาเซย่าได้ชุดคลอสฟินิกรุ่น comic นะเป็นใน comic ไม่ใช่ในทีวี อ๋อโอเค ให้ดูความวิบวับ นี่ฮะซื้อมา4ห่อ ผลประกอบการ เยี่ยม